สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราจะมาอัปเดตต้นผักชีนะครับ ที่ได้ปลูกไว้นะครับ ใน อี พี ที่ สาม นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าต้นเขาเริ่มเจริญเติบโตออกมาได้ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ต้นเขาไม่ยืดมากจนเกินไปนะครับ จะเป็นข้อสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าต้นผักชีที่ยืดมากเกินไปนั้นนะครับ แสดงว่าต้นเขานั้นได้รับแสงแดดไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ หากดูโดยภาพรวมของผักชีในกระถางนี้นะครับ จะพบว่าต้นเขานั้นยังเจริญเติบโตช้าเกินไปแล้วก็มีใบเหลืองนะครับ อาจเป็นไปได้ว่าการปลดปล่อยธาตุอาหารของเขานั้นไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาใส่นะครับฮิวมัสเพื่อเพิ่ม ธาตุอาหารในดินนะครับ ให้ดินเขาปลดปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับ ทำให้ต้น กล้าที่เราเพาะปลูกไปเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้นกล้าของผักชีที่เห็นในกระถางนี้นะครับ เขายังเล็กเกินไปนะครับ ยังไม่สมควรที่จะให้ปุ๋ยชนิดใดๆนะครับ หรือถ้าท่านทำเกษตรที่เป็นอินทรีย์นะครับ ท่านอาจจะหาปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกมาทดลองใส่ดูได้นะครับ แต่ว่า ดินที่ทางผมได้นำมาใช้นี้นะครับ ก็มีธาตุอาหารอยู่มากเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเกิดจากการที่ ดินเขาไม่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้อย่างเพียงพอนะครับ หรืออาจจะเป็นที่ คุณภาพของเมล็ดพันธุ์เองนะครับ เราก็นำ รีโอเทค นะครับ มาโรยบางๆนะครับ ลงไปแล้วก็ทำการรดน้ำปกติแล้วเดี๋ยว หลังสงกรานต์นะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดี